สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวโสลูกอีสานครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาหีบอ้อยครับ หีบอ้อยนี่ครับอ้อยที่มันเหลือนะครับเนาะที่ว่าผมบอกว่าผมจะเฮ็ดน้ำตาลครับ แต่บ่มีเวลา เมื่อกี้ก็เพิ่ง อันนี้เสร็จหม้อหนึ่งครับ นี่ครับผม อ้อยเฮากะ ลอกออกพอประมาณครับผมบ่ต้องออกหลายก็ได้ครับ เพราะว่า เฮาสิมากรองเฮาสิมาหีบเป็นน้ำตาลเนาะครับเนาะเฮาบ่ได้หีบขายสด แต่ถ้าขายสดนี่ สิหีบออกโอ้สิเลาะออก ขาวจั๊วะเลยล่ะครับผม นี่ครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับผม นี่หม้อที่สองครับ หม้อนี้ว่าสิเอาน้ำตาลครับ อ้อยเป็นอ้อยเศษอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบที่มันเหลือนะครับ มันบ่แม่นเศษดอกครับพี่น้อง เพราะว่า มันฝนมันตกแล้วก็เฮาสิปลูกอ้อยปลูกมันนะครับเนาะเฮาสิเอางานหลักเฮาก่อน ส่วนค้าขาย อ้อยเฮาบ่ได้ไปครับผม ถ้าไปขายอ้อยก็บ่ได้ปลูกมันนะครับบ่ได้ปลูกอ้อยเพราะฝนมันตกแล้ว มันสิถิ่มช่วงแล้ว รถมันก็สิไถบ่เข้าครับผมก็สิดินสิบ่ชุ่มชื้นครับ พาพี่น้องมาเบิ่งครับบรรยากาศครับ ประมาณบ่ายสามครับ นี่ครับ นี่คือหม้อแรกครับผม หม้อแรกเฮาเฮ็ดครับ อ้อยเต็มหม้อครับผม อ้อยเต็มหม้อประมาณ สิบลิตร อ้อยสิบลิตรครับนี่ครับได้ไซรัปห้าขวด กะ น่าจะเป็นไซรัปครับ เพราะว่า ผมก็บ่รู้เนาะว่าหม้องใดเขาเอิ้นไซรัปแต่ว่านี่มันสิคล้ายๆน้ำเชื่อมครับ แต่มันแซ่บกว่าน้ำเชื่อม กินเขาครับ เพราะว่าเราก็เฮ็ดเอาไว้ใช้ครัวเรือนเราเนาะครับเนาะ ใสปิ๊งครับว่าแม่นน้ำ ว่าแม่น เบิ่งคักๆว่าแม่น น้ำผึ้ง เดือนห้าครับ ได้ห้าขวดครับนี่ครับ อีกนิดนึงนี่ครับ เอาไว้ชงน้ำกาแฟชง น้ำอ้อยมะนาวครับน้ำ น้ำเชื่อมมะนาว ได้ห้าขวดครับ พี่น้อง สำหรับหม้อที่สองว่าสิเอาเป็นน้ำตาลครับ น้ำตาลสีลำครับเขาก็เบิ่งน้ำฟองเขานะครับ ตอนนี้กำลัง ตั้งครับ เพราะว่าอ้อย อ้อยสีเขาก็สิเป็นเขียวๆแบบคล้ำๆนะครับเนาะ อ้อยเขา แต่ว่า พออั่นเคี่ยวไปสักพักหนึ่งแล้ว เขาเกิดการเดือดขึ้นมา เขาก็สิเอาละอองขึ้นมาพร้อมครับ แล้วบัดทีนี้สิบ่เหลือหยังครับ มีแต่ไอ้ใสๆบัดน่ะ สิเป็นน้ำใสแจ๋วเลยครับ เพราะว่า ตอนแรกก็เราก็คิดว่าเอาออก ซอออกหลายๆครับผมจั่งค่อยบ่อั่น สกปรกครับ แต่ว่า พอเขาฟดขึ้นมาแล้วเขาก็เอาตะกอนเอาหยังขึ้นมาเบิดเลยครับ เหลือแต่น้ำใสๆครับผม ครับพาพี่น้องมาเบิ่งครับ พี่น้องบรรยากาศบ่ายสาม เวียกหลายครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมบ่าวโสลูกอีสานครับผม ช่อง YouTube น้องใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ครับฝาก ขอ ลาพี่น้องไปก่อนครับเฮ็ดเวียกก่อนครับผม สวัสดีครับ